ครับสวัสดีครับท่านพุทธศาสนิกชนที่เคารพครับ วันนี้นะครับวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งวันนี้ตรงกับวันวิสาขบูชานะฮะเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เนื่องจากว่าเป็นวัน ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนะครับท่านครับ และก็ที่พระอารามหลวงวัดศรีคมคำหรือวัดพระเจ้าตนหลวงนะครับ วันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้ก็เป็นกิจกรรมการส่งเสริมพระพุทธศาสนานะครับ ที่สำคัญของชาวจังหวัดพะเยานะครับนั่นก็คือ งานประเพณีแปดเป็งหรือว่างานไหว้สาพระเจ้าตนหลวงนะครับ และในเช้าของวันนี้นี่เองนะครับ เช้าของวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันวิสาขบูชานะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าก็ได้มาประกอบพิธี ทำบุญตักบาตรณที่พระอารามหลวงวัด พระเจ้าตนหลวงแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นการทำบุญที่น่า ปิติยินดีอย่างยิ่งนะครับ ที่ชาวพุทธทุกคนนะครับ ถือวันนี้เป็นวันสำคัญที่ต้องประพฤติปฏิบัติตนตามแนวขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็คือตามแนวของ พระพุทธเจ้าของเรานะครับ เพื่อ ปฏิบัติให้เป็นคนดีแล้วก็พ้นทุกข์ในที่สุดนะครับ แล้วก็วันนี้นะฮะ ช่วงเช้านี้นะครับ เป็นการทำบุญตักบาตร ที่วัดพระเจ้าตนหลวงแห่งนี้นะครับ และก็บริเวณ ด้านหน้าพระอารามหลวงนะครับ ก็มีการส่งเสริม ขนบธรรมเนียมประเพณีของท้องถิ่นนะครับนั่นก็คือกาดมั่วนะฮะซึ่งพี่น้องชาวพุทธก็จะจับจ่ายซื้อของจับซื้ออาหารต่างๆนะครับ เพื่อที่จะนำมา ตักบาตรแล้วก็ถวายแด่พระสงฆ์นะครับ แล้วก็เพื่อที่จะจับจ่ายซื้อของนะครับ สินค้าพื้นเมือง สินค้าพื้นบ้านนะครับ ตามแนว จารีตประเพณีของชาววัฒนธรรมของชาวเหนือเรานะครับ แล้วก็สายๆวันนี้นะครับ ประมาณ แปดนาฬิกานะครับ ก็จะมีพิธีการประกวดครัวตาลนะครับ จากชุมชนต่างๆ ในเขตพื้นที่เทศบาลเมือง แล้วก็จาก ศรัทธาพี่น้องชาวพุทธจาก ทั้งตำบลต่างๆ ภายในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานี้ก็จะมีการประกวดแล้วก็มีการแห่ครัวตาลเข้ามาสู่บริเวณพิธีวัดอารามหลวงพระอารามหลวงแห่งนี้ที่วัดศรีคมคำแห่งนี้เพื่อประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ งานประเพณีแปดเป็งแล้วก็ งานไหว้สาพระเจ้าตนหลวงนะครับ ผมขออาสาพาท่านชมกิจกรรม ที่สำคัญในวันนี้นะครับ ที่วัดพระเจ้าตนหลวงแห่งนี้นะครับ เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ เชิญครับ
โร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะสัพเพโหติยาตยาโกปปัสสติ ติ ทีฆายุโกภวะสัพ พีติโย วิวัชชันตุ
ว่าวันนี้ยังได้ไข่ตัง คณะกรรมการจะจากน้ำนอเจ้า ว่าเดือนแปดเป็นสีใสบ่เศร้าบ่โอ้ยแม่เฮามาสืบต่อกันบ้าง ว่าเมื่อวันนี้เป็นที่ไว้ที่สา คนใดมาหา ตั้งอันจะมาเป็นสารโยมสากาบน้อง
ได้กินได้ตานบ่สูญบ่หายน้องบ่ได้ทำนายนอตัวพี่เจ้า ตั้งจิตตั้งใจในวันนี้เราเจิญพ่อเจ้าแม่เจ้าว่าทุกผู้ว่าทุกคน ใจยังจ้าใสแต่ตั้งนักนำเจิญผู้ทุกคนไหลเข้ามาดีมีป่าละมีนอไอพี่
เข้ามาวัดแต่ตั้งนักนาค่อยไปปูจาดอกไม้เนยเพิ่ง ไปไว้ไว้สาพระองค์ท่านเปิ้น ต้นเพิ่งแต่ตีแทนกัน ว่าได้ไปไว้ว่าพระเจ้าองค์หลวงบ่มีน้ำขวัญ ดอยตันเพราะเป็นตำนานของพะเยาพี่น้อง
เมืองพะเยาของเฮาแต่นาเริ่มสืบกันมาเมื่อนานเก่าหน่อย ขอเจิญป้อนาขอเจิญป้อหน่อยอีนายน้องน้อยมาอีนามาตาม เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์แต่ตั้งนักนำตนหลวงเงียบกำละกู้เมืองกู้บ้านนะจะบอกคือฟังสิ่งธรรมปี
เป็นมาดาเจ้าวันนี้นางละดอนดวงสิกายอมพอแม่น้องเล่นบาน จากวัดจากบ้านเยานะไปลงแม่ปาและถึงเพิ่นเป็นการช่วยกันอะไรมา วันนี้นะได้มีเงินตีก็ได้เจ็ดวันนะบ่ไปจักงานเจ็ดนี้เป็นมิตรวันนี้วันพรุ่งนี้แล้ว
พระเจ้าตนหลวงกู้เมืองกู้บ้านเปิ้นก็ได้ห้ามแต่ ท่านทั้งหลาย ทั่วเมืองไทยเปิ้นมีเต้านี้ วัดพระเจ้าตนหลวงกู้เมืองเฮานี้ จะน้องแบบนี้ไหว้สาตึงดี
ครับก็ขอให้ชาวพุทธธรรมมกะนะครับพี่น้องชาวจังหวัดพะเยาแล้วก็นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ที่ได้มาร่วมกันประกอบพิธีทำบุญประกอบกุศลณที่วัดพระเจ้าตนหลวงหรือวัด ศรีกงคำแห่งนี้นะครับ ในประเพณีแปดเป็งหรืองานประเพณีไหว้สาพระเจ้าตนหลวงนะครับ ขอให้บุญกุศล ขออาราธนาบุญกุศล นะครับ ที่ท่านเพียรประกอบมานะครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดพะเยาก็ดีในสากลโลกก็ดีนะครับ จงปกปักคุ้มครองรักษา ท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ ให้มีความสุขสวัสดีเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยอายุวรรณะสุขภละนะครับ แล้วเราพบกันใหม่ในวันวิสาขบูชาในปีปีหน้านะครับ สวัสดีครับ
และทำดี ขอบารมีปกป้องได้บานมีความเยยบานข้ามเจ้า
พระราชตังดักดีโดยการที่กสวยและจะงามล้อตัวน้องเนา วัดพระเจ้าตนหลวงวัดพระเจ้า